นะครับ เดี๋ยวก่อนครับหนึ่งสองสามครับ
ท่านคะจากการลงพื้นที่ตรวจสอบวันนี้ค่ะ ราคาน้ำตาลแล้วก็ปริมาณเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ตามที่คณะกรรมการ กำหนดราคากลางราคาสินค้าและบริการนะของกระทรวงพาณิชย์นะครับ ได้ประกาศนะฮะให้น้ำตาลนะครับเป็นสินค้าควบคุมนะครับ ซึ่ง มีการกำหนดนะราคาไว้นะครับ ว่าน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์เนี่ย ราคาไม่เกิน ยี่สิบห้า บาทนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายขาว ยี่สิบสี่ บาทนะฮะ ซึ่งวันนี้เท่าที่ตรวจสอบนะห้างสรรพสินค้ามีของบิ๊กซีนะครับกับโลตัสนะฮะ ซึ่งเท่าที่ตรวจสอบดูปริมาณน้ำตาลก็ยังในสต็อกก็มีอยู่นะครับ แล้วก็ ของ โลตัสนี่ก็ยังพอมีนะครับ แต่ไม่มากนะครับ แล้วก็มีการจำกัด ในปริมาณการซื้อ ครอบครัวต่อครอบครัวนะครับ แล้วก็เท่าที่สอบถามดูนะฮะก็ยังไม่มีการในเรื่องของการกักตุนราคาสินค้า แล้วก็การขึ้นราคาสินค้านะครับ ก็เป็นไปตามที่นโยบายของรัฐบาลกำหนดนะครับ ก็ก็ฝากสื่อมวลชนนะถ้าไปเจอที่ไหนนะครับ ให้แจ้งมาที่ทางพาณิชย์หรือที่จังหวัดได้นะครับ ซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นห่วงอยู่ในเรื่องนี้นะครับ
เรื่องของการติดป้ายแสดงราคาชัดเจนดีไหมคะ
ชัดเจนครับ ทั้งสองห้างติดป้ายราคาชัดเจนนะ
ว่า
มีอะไรฝากถึงผู้ประกอบการไหมครับหรือพ่อค้าแม่ค้า
ครับก็ฝากถึงผู้ประกอบการนะอย่าถือโอกาสนะถือโอกาสขึ้นราคาสินค้านะครับ แล้วกักตุนสินค้านะครับ เพื่อเป็นการแบ่งเบาแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ
เรื่องของโทษถ้าเกิดว่ามีการพบเจอราคาที่สูงกว่าที่ควบคุมอะค่ะจะมีโทษยังไงบ้าง
อันนี้เดี๋ยวต้องถามเวทแต่พอดีไม่ได้
ครับ เอ่อ
มีโทษนะ
ตกลงโทษ
โทษ ไม่ได้เตรียมมา